สวัสดีตอนบ่ายๆจ้า วันนี้ Bunsom ก็จะพามาดูดอกคาร์เนชั่นอีกแล้วนะคะ ใกล้ๆจะเข้าใกล้ๆจะถึงอะไรนะคะ ถึงวันแม่แล้ว พามาชมดอกคาร์เนชั่นสักหน่อยหนึ่งค่ะ ว่าสวยงามขนาดไหน งามอยู่เด้จ้า เห็นไหม ดอกคาร์เนชั่นสีแดงค่ะ ทางโน้นก็จะเป็นสีอะไรนะคะ เหลือง สีเหลืองสีคล้ายๆสีเนื้อเหรอคะ แถวนี้ก็จะเด็ดเมื่อวานนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังตุมๆอยู่เยอะมากค่ะ เดี๋ยวเวลานี้เด็ดใกล้ๆทุกวันค่ะ มีดอกให้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ จะเด็ดทุกๆทุกวันเลยจ้ะ เป็นสี สีสีเนื้อค่ะ อันนี้สีเนื้อเด้อจ้ะเด้อ พามาดูพามาดูค่ะ ก่อนจะวันแม่นะจ๊ะ ก่อนที่จะเด็ดหมด สีนี้สวยค่ะ ออกเป็นม่วงขาวนะคะ อันนี้สีม่วงขาว ทางโน้นค่ะ อันนี้ลมแรงแรงค่ะ ออกจะลมระเนระนาดหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ สีนี้ ดอกสวยๆค่ะ เห็นไหมจ๊ะ ลมขนาดอยู่ในสวนยังลมแรงค่ะ หงายท้องไปเลย ดอกไม้ปีวันนี้ ลมมันแรงค่ะ ลมมันแรง ลมมันแรงค่ะ ดอกงามอยู่ด้วยจ้ะ ดอกงามงาม นี่นะจ๊ะ อันนี้ออกเป็นสีส้มหน่อยนะจ๊ะ ส้มอมชมพูจ้ะ อันนี้ก็เด็ดไปแล้วค่ะ ก็ยังมีอยู่นะคะ งามอยู่ด้วยจ้ะ ออกเป็นสีส้มๆจ้า อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะจ๊ะ ออกเป็นสีเหลืองๆ ทางโน้นก็จะเป็นสีแดงๆค่ะ ทางโน้น เมื่อวานนี้เด็ดไปแล้วค่ะ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ก็ยังอยู่นะจ๊ะ ก็สวยอยู่นะ สีนี้ก็พามาดูค่ะ พามาชมสวนเด้อจ้ะเด้อ มาทางนี้นะคะ ทางโน้นค่ะ เมื่อวานเด็ดๆไปแล้วก่อนจะเด็ดลืมถ่ายให้ดูค่ะ ก็เลยดอกตูมนิดหน่อยค่ะ